ขออนุญาตนะครับ วันนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับได้รับมอบหมายจากท่านประธานและท่านรองประธานนะครับพร้อมด้วยท่านรองยุทธนานะครับและท่านผอ.กาสิทธิ์นะครับท่านรองยุทธนาท่านจะดูแลกำกับสำนักอาคารสถานที่ท่านผอ.ประกาศิษย์ท่านจะกำกับดูแลสำนักอาคารครับ ก็จะมาขอแจ้งเกี่ยวกับผลการตรวจสอบอาคารรัฐสภานะครับ เราได้ทำการตรวจสอบตั้งแต่วันเสาร์นะครับวันเสาร์นี้เป็นการตรวจสอบโดยคณะของผู้ควบคุมงานนะครับมีท่านอาจารย์ทรงเกียรติมรุพยนต์นะครับเป็นวิศวกรผู้ควบคุมงานและที่ปรึกษาโครงการนะครับแล้วก็ทีมงานของผู้ควบคุมงาน ได้ตรวจสอบในชั้น B2 และชั้น B1 ครับโดยหลักก็คือการตรวจสอบเนี่ยค่อยดูฐานรากก่อนนะครับว่ามีรอยร้าวตามที่เป็นข่าวหรือไม่รอยร้าวที่น่าตกใจหรือเปล่าก็มีพี่ๆน้องๆจากสำนักอาคารสถานที่ ฝ่ายตำรวจรัฐสภาแล้วก็น้องๆที่จากอาสาสมัครนะครับน้องๆบริกรพนักงานบริกรก็มาช่วยกันตรวจไล่ตามเสาพันกว่าต้นนะครับในชั้น B2 กับแล้วก็ท่านอาจารย์ได้ให้ท่านผู้ควบคุมงานได้ให้แนวคิดในการตรวจสอบก็ไล่ตรวจสอบตั้งแต่ฝั่งสสไปจนถึงฝั่งสวนะครับ พบว่าไม่มีรอยร้าวที่น่าตกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้น B1 B2 นอกจากนั้นเราก็ดูว่ามีการรายงานกันตั้งแต่วันศุกร์นะครับว่ามีรอยร้าวพบที่ไหนก็ไปตรวจสอบนะครับก็พบว่าเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากที่จะกระทบต่อความมั่นคงของโครงสร้างอาคารนะครับที่จะทำความเสียหายอย่างรุนแรงได้นะครับก็เป็นที่มานะครับหลังจากนั้นในวันอาทิตย์นะครับก็พร้อมด้วยท่านรองและท่านผอ.สำนักและรักษาการผอ.ก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งครับมีท่านอาจารย์ดร.การุณจันทรางสุขนะครับอุปนายกสมาคมวิศวกรคนที่1นะครับพร้อมด้วยท่านรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรนะครับกรรมการสภาวิศวกรนะครับซึ่งท่านจะทราบแบบโครงการ ในการออกแบบโครงร่างของสำนักงานอาคารแห่งนี้ก็ได้ตรวจสอบนะครับไม่ว่าเป็นชั้น B2 B1 นะครับในภาพรวมก็พบว่าไม่มีข้อกังวลใจนะครับในลักษณะแบบนั้น โดยดำริของท่านประธานและท่านรองประธานท่าน การดำเนินการต่อไปก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะครับอย่างเป็นทางการ โดยรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดูรายละเอียดนะครับตามหลักวิศวกรรายละเอียดแต่ละพื้นที่นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็มีความมั่นคงตามที่กรรมการผู้เกี่ยวข้องได้มาตรวจสอบนะครับผมจะขออนุญาตให้ท่านรองยุทธนานะครับให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับเพราะท่านจะมีความรู้ด้านนี้ละเอียดกว่าผมนะครับครับขอเชิญท่านรองครับ
นี้ต่อเนื่องจากท่าน เลขานะครับ เรื่องของคณะกรรมการเนี่ยจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารรัฐสภา ซึ่งก็จะประกอบด้วย ผู้เชี่ยวชาญนะครับนอกจากจะมีท่านอเนกแล้วเนี่ยและยังมีท่านการุณนะครับ ที่ท่านเลขาได้กราบเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับและยังจะมีของผู้แทน ผู้ตรวจสอบอาคารนะครับตัวแทนของกรม โยธาธิการและผังเมืองเข้ามาร่วมทำการตรวจสอบด้วยก็จะขอเชิญทางทั้งสองหน่วยงานเนี่ย มาเป็นคณะกรรมการนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยในการตรวจสอบเมื่อ2วันที่ผ่านมาก็เป็นไปตามที่ท่านเลขาได้เรียนไว้เมื่อสักครู่ นะครับว่าเราพบในส่วนของรอยร้าวแต่ว่าเป็นเพียงรอยร้าวที่ไม่กระทบต่อ โครงสร้างของอาคารนะครับ จะเป็นเพียงรอยร้าวเล็กน้อยและมีรอยกระเทาะปูนของเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของคณะกรรมการเนี่ยก็คงจะมีการ ตั้งกันในวันพุธนะครับในวันพุธนี้รอท่านประธานสภามาลงนามนะครับแล้วก็จะรีบดำเนินการแต่ก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับว่าอาคารรัฐสภาของเรายังมีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยแล้วก็สามารถปฏิบัติงานได้ตามปกตินะครับ
รอยร้าวที่เจอค่ะจุดไหนบ้างคะเพราะว่าเผื่อใครไปเจอจะได้ไม่ต้องตกใจอะค่ะ
จะมีอยู่ที่ชั้น
พอจะบอกได้
ที่จอดรถชั้น B2 ซึ่งเป็นรอยร้าวปูน ผิวๆนะครับแล้วก็ที่ชั้น 9นะครับตรงรอยเชื่อมต่อที่จะไป ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วนอกจากนั้นที่เราพบเจอเนี่ยก็จะมีกระจกร้าวอยู่บานหนึ่งอยู่ตรงชั้นในส่วนของห้องปฏิบัติงานของ กรรมาธิการ นะครับเท่านั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะนิ่งนอนใจนะครับเพราะฉะนั้นในการตรวจสอบเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตรวจสอบเพียงเบื้องต้น นะครับแต่ว่าเมื่อคณะกรรมการมีการตั้งคณะกรรมการคณะนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเรื่องของการตรวจสอบก็ต้องให้ได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานแล้วก็ต้องปลอดภัยจริงๆนะครับ
ตอนนี้คณะกรรมการมีกรอบเวลาไหมคะว่าต้องตรวจให้รู้ภายในเมื่อไหร่ เพื่อให้ยืนยัน
ครับตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดเวลานะครับยังไม่ได้กำหนดเวลาแต่เชื่อว่าคงจะต้องเร่งด่วนนะครับเพราะเรื่องนี้รอไม่ได้ นะครับต้องเร่งด่วนแล้วก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างความปลอดภัยให้กับ ผู้ที่มาปฏิบัติงานที่อาคารรัฐสภานี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือเป็นข้าราชการรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับเพราะเราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ
ที่ผ่านมา ตรวจสอบยืนยันไหมคะว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์ เราก็ไม่ทราบนะว่ามันก็มี อะไรเนี่ยปลอดภัยที่จะใช้งานได้
ก็ต้องดูถึงสถานการณ์อีกทีนะครับถึงสถานการณ์ว่ามันก็จะมีระบบของการแจ้งเตือนภัยเหมือนกับที่เราทำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับว่าเราก็ต้องอพยพไปก่อนละถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่เรา มันเกิดขึ้นมาเป็น after shock หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ
อันนี้คือเราแยกกันหรือว่าเราทำร่วมกัน รัฐสภา
ตอนช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทางวุฒิก็ตรวจทางฝั่งวุฒิแต่ทางผู้แทนก็ตรวจทางฝั่งผู้แทนแล้วก็ ตรวจไปถึงฝั่งวุฒิด้วยนะครับแต่ในส่วนของคณะกรรมการที่จะมีการตั้งขึ้นมาเนี่ยเราจะร่วมกันทั้งวุฒิและผู้แทนแล้วก็หน่วยราชการ นะครับไม่ว่าจะเป็นของกรมโยธาอะไรที่ได้กลับเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับแล้วก็ จะเชิญให้ผู้เชี่ยวชาญมาร่วมกันตรวจนะครับอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในการตรวจความปลอดภัยของอาคารรัฐสภาด้วยนะครับ
อย่างการ เหตุการณ์นี้ค่ะจะต้องมีอุปกรณ์เหมือนกับที่ฝั่งนู้นเขามีด้วยใช่ไหมคะพวกหมวกพวกเสื้ออะไร
ผมว่าเดี๋ยวคงจะต้องดูในที่ประชุมอีกทีครับ
แต่ท่านสวก็ไม่ได้
<laughs> นะครับแต่ว่าอันดับแรกตอนนี้เราตรวจแล้วก็ เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยอยู่ นะครับ
ต้องเตรียมหมวกเตรียมอะไรฝั่งสว
<laughs>
สัญญาณแจ้งเตือนต่อจากนี้จะเป็นยังไง ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไร
ก็จะมีการมีระบบของการแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับทางสำนักรักษาความปลอดภัยก็จะแจ้งเตือนในรูปแบบลักษณะแบบเดียวกับการ อัคคีภัยนะครับก็คือจะต้อง ลงบันไดหนีไฟทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องไปตรวจเส้นทางอีกทีนะฮะเรื่องของบันไดหนีไฟเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์เท่าที่ผ่านมาเท่าที่เห็นเนี่ย ค่อนข้างที่จะ อะไรชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นะครับ ก็คงจะต้องมีการซักซ้อมแต่ว่ารูปแบบน่าจะเป็นรูปแบบของการอพยพการหนีไฟนั่นแหละนะฮะ
เราการรั่วสุดเกิดขึ้นนะคะ เราได้มีการปรับปรุงอะไรเพราะว่าอย่างบันไดไฟบางชั้นเนี่ย มืดสนิทเลยค่ะ ที่จะ ยกของภายนอกอาคารตรงนี้เราจะต้องมีการปรับปรุงอะไรบ้าง
ก็ต้องมีการปรับปรุงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแสงสว่างท่านเลขาท่านได้กำชับมาแล้วนะฮะเรื่องของแสงสว่างแล้วทางผมเองผมก็ได้กำชับไปที่สำนักอาคารสถานที่ตรวจไฟทุกดวง นะครับตรวจไฟทุกดวง ว่าถ้าดวงไหนไม่ติดอะไรก็ต้องแก้ไขนะครับให้เกิดความแสงสว่างเกิดขึ้นทุกชั้นทุกจุด ในส่วนของ บันไดหนีไฟ นะครับเพราะมีอยู่ก็ต้องยอมรับนะว่าบางจุดมันอาจ จะมีไฟดับบ้างนะครับแต่เรื่องแสงสว่างเป็นเรื่องสำคัญ นะ เพราะว่าถึงเวลาเราพอคนจะอพยพหรือว่ามันจะชุลมุนวุ่นวายนะฮะต่างคนก็ต่างที่จะต้องเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นข้อบกพร่องอะไรที่ควรแก้ไขก็ต้องเร่งดำเนินการเพราะตอนนี้ได้สั่งการไปแล้วนะครับที่สำนัก อาคารสถานที่ครับ เรื่องอะไรนะ แผนอพยพตอนนี้เราเตรียมความพร้อมอยู่แล้วในลักษณะเหมือนรูปแบบเดียวกับ การอพยพของการหนีไฟนะครับรูปแบบเดียวกันนะฮะ จุด ทางเดินก็ต้องเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับจุดรวมพล นะครับ
ทางสวเมื่อวัน ศุกร์เขาก็มาประสบเหตุที่ทางสแต่ว่าคือว่าเขาไม่เข้าใจในของอาคาร การอพยพออกจากตัวอาคารล่าช้าแล้วก็ เขา ซ้อมแผนแบบบูรณาการร่วมกันด้วย
ใช่ครับอันนี้คือแนวในแนวของอนาคตที่เราจะต้องมีการซ้อมแผนบูรณาการร่วมกันอยู่แล้วนะครับผมว่าในคณะกรรมการนี้นอกจากจะดูตรวจสอบอาคารแล้ว คงจะต้องดูในเรื่องของการระวังป้องกันแล้วก็ สำคัญที่สุดเรื่องของการอพยพเรื่องของความปลอดภัยของบุค
สมาชิกเองเราต้องมีการแจ้งอะไรให้รับทราบล่วงหน้าไหมว่าจะมีการประชุม
ได้ทางสำนักงานได้แจ้งไปที่ทางท่านสมาชิกแล้วนะครับว่าให้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบอาคารนะฮะเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของอาคารในการใช้ปฏิบัติงานในการใช้การประชุมนะครับซึ่งนี้ก็คือเราเอาผลของการตรวจสอบที่มีผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นท่านอาจารย์อเนกท่านอาจารย์การุณเนี่ยท่านก็มาตรวจสอบนะครับร่วมกันตรวจสอบท่านก็ยืนยันนะครับว่ามีความมั่นคงปลอดภัยสามารถปฏิบัติงานได้ตามปกติ นะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งเหมือนกัน นะฮะแต่ว่าถ้าจะให้ได้มาตรฐานจริงๆเลยมีเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยกันตรวจสอบเนี่ยก็คือจะต้องมีคณะกรรมการ ตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารรัฐสภาเนี่ย ครับอันนี้ทางสำนักรักษาความปลอดภัยนะเขาจัดคนจัดทีมงานไปแล้วนะครับได้มีการซักซ้อมแผนอยู่ นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการอพยพ แต่ว่า ในการซักซ้อมแผนเนี่ยมันเป็นแผนของการอพยพเรื่องของการหนีไฟ แต่ว่าผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับว่าลักษณะการอพยพแบบเดียวกัน นะฮะแบบเดียวกันเรื่องของการอพยพ สมาชิกหรือบุคคลผู้มีผู้สูงอายุหรือผู้พิการเขาก็เตรียมความพร้อมตรงนั้นไว้
มีทางเรานอกจาก
มันมีลิฟต์ ที่ใช้สำหรับหนีไฟอยู่นะ ใช่ครับแต่ว่าลิฟต์ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่นะอันนั้นจะต้องหยุดเลยนะแต่มันมีลิฟต์หนีไฟที่เขาทำโครงสร้างตรงนั้นเอาไว้ นะฮะแล้วก็ใช้ลิฟต์หนีไฟลงมา เพราะว่าบางคนที่ใช้วีลแชร์เนี่ยมันเดินลงมาที่บันไดหนีไฟไม่ได้หรอกนะฮะแล้วผู้สูงอายุบางท่านเหมือนกันแต่อย่างพวกเราเนี่ยมันยัง ลงมาที่บันไดหนีไฟได้อยู่ ครับ โอเคขอบคุณนะครับ